สวัสดีค่ะท่านผู้ประกอบการ อาจารย์พัชรินทร์อุดมจรัสเดชค่ะ จากภาควิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการเป็นผู้ประกอบการ คณะวิทยาการจัดการค่ะ
จากการที่เราเห็นภาพ Business Model Canvas ทั้งแผ่นภาพแล้วนะคะ เห็นว่ามี 9 ปัจจัยด้วยกัน หรือ 9 องค์ประกอบด้วยกัน ในการที่จะทำ Business Model Canvas ออกมา คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้ Business Canvas ค่ะว่าเราจะต้องมีวิธีการใช้ยังไงแล้วเราจะทำยังไงเขียนยังไง Business Model Canvas ให้มันสมบูรณ์ แล้วก็สามารถไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ จริงๆแล้ว Business Model Canvas อะค่ะไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวก็ได้ค่ะทำกับทีมทำกับหุ้นส่วนที่ทำร่วมกันหลาย ๆ คน โดยที่ก็จะใช้ Business Model Canvas 1 แผ่นเนี่ยนะคะ อาจจะทำเป็น future board ก็ได้ค่ะ หรือทำบอร์ดแล้วก็วาดตัว Business Model Canvas 9 ช่องแบบที่เห็นในภาพนะคะ แล้วเวลาการเขียนการทำเนี่ยค่ะ เราจะไม่เขียนลงไปเลย เรามักจะใช้กระดาษ Post-it ค่ะ แล้วก็ปากกาเขียน เขียนคำสั้นๆค่ะ wording สั้นๆ ให้เข้าใจว่าอันเนี้ยคืออะไร แล้วก็ไปแปะไว้ค่ะ พยายามดูหัวข้อทำทีละช่องค่ะช่องแรกลูกค้าเป้าหมายเราคือใคร เราคิดว่าลูกค้าเป้าหมายคือใครเราก็เขียนค่ะ แล้วก็แปะไว้ค่ะ แปะไว้โดยที่เราไม่ต้องคิดว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ ถ้าเราคิดได้เราก็เขียนแปะแปะไว้ก่อน ไล่ไปทีละช่องค่ะ แต่ละช่องก็ไม่ควรคิดนานนะคะ ก็อาจจะ 2-3 นาทีก็พอ แล้วก็ไปไล่ช่องที่ 2 ค่ะ ว่าคุณค่าประโยชน์ของสินค้าบริการของเราที่มีอยู่เนี้ยมีอะไรบ้าง เอา Post-it แปะไว้ค่ะทำทุกช่อง ไล่ไปเรื่อยๆ จนครบทุกช่อง บางทีช่องไหนคิดไม่ออกเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ข้ามไปก่อน แล้วก็ไปทำช่องอื่นก่อน แล้วก็กลับมาทำเมื่อทำเห็นทุกช่องแล้วจะเห็นว่าเราก็จะมีกระดาษ Post-it เนี่ยค่ะแปะเต็มไปหมดเลยในแต่ละช่อง คราวนี้เราก็มาช่วยกันดูอีกค่ะ ว่าในช่องแรกที่เราเอากระดาษ Post-it เขียนแปะไว้นั่นนะคะ อันไหนที่ใช่ เออใช่จริง ดูด้วยกัน เออใช่จริง ก็โอเค อันไหนไม่ใช่ เอ้ยนี่ไม่น่าจะใช่นะไม่ใช่ ก็ดึงกระดาษ Post-it ออกค่ะ พอดูพิจารณาดูไปหมดอีกหนึ่งรอบแล้วเราก็จะได้ Business Model Canvas ของเราแล้วค่ะ ที่มันเป็น Business Model Canvas ของธุรกิจเราจริง ๆ กระดาษ Post-it ที่เหลือที่เราไม่ได้ดึงออก นั่นแหละคือ Business Model ของเราว่าเราจะขายให้ใคร เราทำอะไร แล้วเราจะทำยังไง รายได้หรือค่าใช้จ่ายเงินที่ได้มันมียังไงบ้างที่มันเกี่ยวข้อง เราก็จะได้ Business Model ของเรามา นั่นคือวิธีการทำหรือวิธีการใช้ Business Model Canvas นะคะ ช่วยกันทำช่วยกันดูค่ะ แล้วเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราจะไม่เขียนไปเลยเพราะเวลาเขียนแล้วมันลบมันเสียเวลา เพราะฉะนั้นใช้กระดาษ Post-it มันสะดวกกว่า ง่ายกว่าในการที่เขียนแล้วก็แปะแล้วค่อยดึงออก แล้วเหลือนั่นแหละค่ะ อันไหนที่ใช่ก็คือใช่ หรือว่าบางทีเราดูเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรเติมเต็มคุยแล้วก็เติมเต็มเข้าไป เราก็ได้ Business Model Canvas ขึ้นมา นี่คือวิธีการใช้หรือการเขียน Business Model Canvas ว่าจะเขียนยังไงให้ได้ Business Model Canvas ออกมาที่เป็น Business Model ที่สามารถทำให้เติบโตและยั่งยืนได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ Business Model Canvas ไม่ได้เขียนครั้งเดียวแล้วจบแค่นั้นตลอดกระทั่งเราทำธุรกิจ มันคือแผนธุรกิจอย่างหนึ่งใช่ แต่ว่ามันเป็นแผนธุรกิจที่มองให้เห็นภาพรวมในด้านเดียวนะคะ ใช้ในการทบทวน เราต้องทบทวนตลอดเวลาค่ะ เขาเรียกทบทวน Business Model ว่าตอนนี้ Business Model ของเราอ่ะมันมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ลูกค้าของเราคือใคร เพื่อที่เราจะได้มองหาโอกาสในการพัฒนาธุรกิจของเรา เห็นความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตและพยายามที่จะหาช่องทางนะคะ ที่ทำให้ธุรกิจเติบโตไปได้ ไม่หยุดชะงักหรือว่าไม่ล้มหายไปเนื่องจากเกิดสภาวะธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปหรือเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนหรือสังคมที่มันเปลี่ยนไปและทำให้กระทบกับธุรกิจเราและธุรกิจเราไปไม่รอด ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องทบทวน business model ของเรา ปรับปรุงโมเดลของเราให้มันเหมาะสมกับยุคสมัยกับเทรนด์ของแต่ละปีต่อๆไปนะคะ หรือในการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าตอนนี้ business model ของเราอ่ะมันมีปัญหาตรงไหนบ้าง มันมีโอกาสตรงไหนบ้าง แล้วก็เขียนปรับเพิ่ม business model เข้าไป ก็จะทำให้เราสามารถอยู่ต่อได้ค่ะ ฝากไว้ว่า business model ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว แต่เราต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ บริบทที่เปลี่ยนไป สังคมเปลี่ยนไป ผู้คนเปลี่ยนไป ความต้องการของคนเปลี่ยนไป เราอาจจะต้องปรับสินค้าบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของคน กับกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ตลอดเวลา เราจำเป็นที่ต้องดูว่าลูกค้าเราเป็นใคร แล้วเราต้องผลิตสินค้าบริการที่ตอบความต้องการของเขา ช่วยเขาแก้ปัญหาให้เขา นะคะ เมื่อสินค้าบริการของเราช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ เขาจะมาซื้อสินค้าเราค่ะ เขาต้องการเมื่อไหร่เขาจะมาหาเรา ถ้าเขามีปัญหา เพราะฉะนั้นเราต้องคิดดูว่าสินค้าบริการของเราช่วยอะไรเขาได้บ้าง แล้วลูกค้าจะตามมาค่ะ เวลาทำยังไม่ต้องคิดถึงเงินค่ะ คิดก่อนว่าสินค้าของเราบริการของเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ไหม ลูกค้าของเราเป็นใคร เขามีต้องการอะไร เขามีปัญหาอะไร หาจุดนั้นให้เจอค่ะ แล้วเราก็จะผลิตสินค้าบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ ธุรกิจก็อยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนได้ เช่นเดียวกัน ฝากไว้ว่า Business Model มี 9 ปัจจัยที่จำเป็นในการที่เราจะต้องมองให้ทะลุ แล้วก็ดูว่าเรามีความสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ ใน 9 ช่องนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงบ้าง ฝั่งขวามือคือฝั่งที่ลูกค้าเห็นหน้าบ้าน เราสร้างความประทับใจ เราสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าอะไรให้ลูกค้าเห็น แล้วเราได้รายได้จากลูกค้าจากทางไหนบ้าง ฝั่งซ้ายมือคือของเราค่ะ ที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็นเราจะพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นยังไง เพื่อช่วยทำให้ธุรกิจของเราเติบโตไปได้ ลูกค้าต้องการอะไร หาลูกค้าให้เจอ แล้วสินค้านั้นต้องตอบความต้องการของลูกค้า แล้วลูกค้าอยู่ที่ไหน ช่องทางเราเข้าไปถึงลูกค้าได้ยังไง ให้มันสอดคล้องกับลูกค้า แล้วบริการของเรานะคะ ช่วยเหลือลูกค้าได้ยังไง สิ่งพวกนี้แหละค่ะ มันจะช่วยทำให้ธุรกิจเราเติบโตไปได้ พยายามหมั่นดูแล Business Model แล้วก็ปรับปรุง Business Model ทบทวน Business Model ของเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อโลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยน ความไม่แน่นอนเกิดขึ้น เราจำเป็นที่ต้องมี Business Model แผนธุรกิจนะคะ ที่มองภาพรวมให้เราออกว่าธุรกิจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็จะได้พัฒนากัน นี่คือสิ่งที่ Business Model Canvas บอกนะคะ ว่าธุรกิจต้องไปยังไงบ้าง แล้วเราจะทำธุรกิจยังไงงั้นก็ฝากผู้ประกอบการด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นในการที่เราจะต้องเริ่มต้นทำธุรกิจใดๆอย่างหนึ่งที่เราอยากทำเขียนแผนออกมาก่อนค่ะ เขียนแผนคร่าวๆออกมาก่อน เห็น9ช่องตรงนี้ เราจะเห็นความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกับเราว่าเรามีวิธีการยังไงให้ได้มา แล้วลูกค้าจะเกิดความประทับใจของเราไหม หาลูกค้าให้เจอนะคะ แล้วสินค้าบริการตอบสนองความต้องการของลูกค้ายังไงบ้าง ถ้าเราทำสิ่งนี้ได้ เขียน Business Model ออกมาแล้วทบทวนมาตลอด ธุรกิจของเราดูเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ